ทุกคนทุกคนสวัสดีครับ บรรยากาศนะครับทุกคน นี่ เขาเรียกว่าในสวนบรรยากาศแบบว่า สุดยอดในสวนหมูกระทะหมูกระทะนะครับทุกคนสดๆเลยจ้ะอันนี้เพิ่งอิ่มไปนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ บรรยากาศคร่าวๆนี่มีพัดลมต้นไม้ด้วยทุกคน นี่จ้ะนี่เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูอีกรอบหนึ่งดีไหม ไปดูบรรยากาศกัน อร่อยไหมคะ อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะครับ อันนี้น้ำจิ้มจ้ะทุกคน นี่สดๆเลยเปรี้ยวๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม หมูกระทะนะทุกคน นะ นี่จ้ะทุกคน หน้าตานะคะ เนยอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่มีขนมหวานนะจ๊ะ จ้ะ มากินบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เป็นไงบ้างชอบไหม
อร่อยดีค่ะน้ำจิ้มแซ่บ
อร่อยดีชอบตรงไหนที่สุด
ชอบตรงน้ำจิ้มค่ะ
ชอบตรงน้ำจิ้มเห็นไหมน้ำจิ้มเนี่ยมัดใจนะจ๊ะบางที่ไปเนี่ยน้ำจิ้มจะเค็มไป นี่บรรยากาศทุกคนนี่จ้า นะฮะ นี่นะทุกคน นี่จ้าทุกคนริมถนนในสวนกันเลยนะจ๊ะ อร่อยไหมคะ <laughs> นะคะ เราจะพาชิมนะคะทุกคน มีบรรยากาศในสวนแบบนี้เลยทุกคนต้นไม้บ่อน้ำบ่อปลานะจ๊ะ นะ มีหมูน้ำผึ้ง หมูเด้ง กฎกติกาทุกคน อันนี้น้ำนะครับทุกคน แบบเป็นสไตล์แบบอบอุ่นนะฮะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้มาได้ ในสวนหมูกระทะแถวหัวรอนะครับทุกคน นี่บรรยากาศด้านนอกนะครับทุกคน ลมเย็นๆจ้าเรามาดูด้านนอกกันบ้างทุกคนตรงริมถนนแบบนี้เลยนะฮะ นี่จ้ะ นะบรรยากาศแบบค่อนข้างที่จะ เงียบๆหน่อยแล้วก็กินหมูกระทะร้อนๆอากาศเย็นๆนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะหมูกระทะตัวจริงจ้า นะครับทุกคน บรรยากาศน่ารัก นะจ๊ะ และมีพัดลมต้นไม้ที่เดียวของโลก ฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับทุกคนครับ